Hello ครับ สวัสดีครับ พวกผมนะเจอได้ครับ อยู่เกม Minecraft ครับกับ Minecraft ที่มีชื่อว่า วันพีช Hardcore 6ครับผม วันนี้ฮะกลับมาพบผมเหมือนเดิมนะจ๊ะ คนเดิมนะฮะ หลังจากคราวที่แล้วผมได้ตะลุยดาวใช่ปะล่ะ วันนี้ครับ โอ้โห รู้สึกเหมือนจะได้นี่มา banner ครับ banner ใหม่นะ นี่ไง เดี๋ยวแปะก่อน <laughs> แปะยังไงดีเอ๋ย แปะนี่ แปะนี่ แปะอย่างนี้ อย่างนี้ อุ๊ย ติด นี่เลยครับ แม่งก็จะติดโถ่เอ้ย จะเอาแบบเท่สักหน่อย ไป มันติดใช่ไหม ขุดออกแม่งเลย ขุด <laughs> ต้องมุดอ่ะ ดูดิ ต้องมุดเข้าไปอ่ะ โอ้โห แม่งติดหัวมากเลย เฮ้ย แต่มันทะลุได้นะข้างใต้ แต่ทำไมเรา <laughs> ช่างมันเถอะเนาะ เดี๋ยว part นี้ครับ หลังจากคราวที่แล้วผมได้ตะลุยดาวใช่ปะล่ะ ได้ดาวทองมานะฮะ ได้ทั้งหมด 49 นะครับ เอ้ย 45 เดี๋ยว craft key กันเลยดีกว่าเนาะ วิธี craft ก็เหมือนเดิมครับ รู้สึกว่าจะได้มาทั้งหมด 15 key ครับ โอ้ย มันช่างเยอะจริงๆเลยอ่ะ ส่วนจัดของนะ <laughs> เหมือนเดิมว่ะ ยังไม่ได้จัดเลย โห นี่ครับ 45 key นะครับ ไม่ใช่ 45 15 key โท เล่นเยอะไปไหนอะ เดี๋ยว part นี้ประเดิมสัก key นึงก่อนเนาะ เพราะว่าเรามี1กล่องครับ ไป ขอสัก key นะจ๊ะ ขอผลดีๆหน่อยนะจ๊ะ โกมุโกมุก็ได้อะ โกมุจง <laughs> โอ้ย จะเอาโกมูไม่ได้เอาโบมู นี่ผลระเบิดนะครับ ของมิสเตอร์ไฟนะฮะ ใช่ป่าวะ น่าจะมิสเตอร์ไฟเนาะ เดี๋ยววันนี้ฮะ เราก็มาปั๊มค่าโดริกิกันก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะออกไป นู่นอะ ออกไปหาผลปีศาจต้องหาค่าโดริกิก่อนครับ ก็คือถ้าผมไวนะ เราก็จะออกหาค่า เอ้ย ถ้าเราหาค่าโดริกิได้ไว เดี๋ยวผมก็จะออกหาผลปีศาจได้เร็วขึ้นครับผม โอเค ระวังตกนะจ๊ะ นี่ครับ เราก็มีผลสปริงอยู่เนาะ แต่ผมก็แอบนึกเสียดายอะแต่ต้องถ้าเราต้องยอมสละท่านี้ก็คือว่าต้องได้ท่าเดินชมจันทร์มาก่อนฮะ โอเค ไม่ไงเอลซ่า อีเอลซ่าอีกแล้ว ต้นไม้ต้นอะไรเนี่ย <laughs> ไม่มีต้นอะไรเนาะ ไปตอนนี้รู้สึกค่าโดริกิผมทั้งหมด 237 แล้วฮะ แล้วทำไมเผ่าผมเป็นอย่างนั้นวะ <laughs> โอ้ย เอาอาลองก็ได้ อาลองมาเลยเว้ย โอ้ย ไทยจีเอ็น อาลอง อาลองเอ้ย นี่ไงเรา เอาอีกป่ะ เอาอีกป่ะ เอาอีกไหมอาลอง อาลองขอแทงหน่อย โดนซะ สปริงอัดหน้า เอ็งจะเอาอีกปะ เอาอีกใช่ไหม โอเค เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนฮะ ต้องไปเก็บค่าก่อน เก็บไปรี ผมจะไม่เอาดาบนะ เพราะว่าดาบมันเยอะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันตีได้กี่ทีครับ กด F3 นะครับ บวก S นะฮะ เรียบร้อยนะฮะ ดูนี่ นี่ไง <laughs> มันตีได้โอ้โหมันกี่ล้านทีไม่รู้เอาเดี๋ยวค้างมันตีได้เยอะมากเลยครับกด F3 บวก S นะก็ขอขอบคุณน้องๆที่ บอกมาด้วยนะจ๊ะไม่งั้นพี่แม่งไม่รู้จริงๆถูกอาลองเอาไปหน่อยไหมมันหนืดปะมันไม่มี skill อะไรให้มันเนาะ แบบว่าไม่โดนอะไรวะสถานะอะไรเลยครับ แบบเป็นท่าแบบ damage ธรรมดามากเลยครับ โหอยากได้อ่ะ <laughs> เวลมันเต็มเลยอ่ะแต่ผมลงไปในน้ำไม่ได้รู้สึกเสียดายมากเลยฮะ ตอนนี้ทั้งหมดเอ้ามันเกิดอาการ bug แล้วอะฮะ มันชอบ bug มากเลยเวอร์ชันนี้เดี๋ยวผมต้องกลับบ้านไปเอาหนังสือเลือกเผ่าก่อนเนาะเอ้าเดี๋ยวกลับบ้านก่อนเอาหนังสือเลือกเผ่าก่อนไม่งั้นคือว่าเราจะเสียเปล่ามากเลย ดูดิได้แค่นี้เองเนาะเดี๋ยวกลับบ้านก่อนบ้านกลับบ้านกลับบ้านก่อนโอ้โหลืมเอาหนังสือเลือกเผ่ามาไม่งั้นก็จะเป็นแค่ไอ้กากตัวหนึ่ง <laughs> ดูดิแค่35เอง นังเอาอยู่ไหนวะ <laughs> อยู่นี่อยู่นี่ มาเราเลือกเผ่าเนาะตอนแรกผมเป็นอะไรวะ fishman ปะเฮ้ยผมเลือกเผ่าใหม่ดีกว่าเป็น human ครับแล้วก็ อะไรดีอะเฮ้ย fishman นี่แหละเราต้องไปหากล่องเนาะเป็น marine ครับแล้ว swordsman ปะ มันเฮ้ยทำไมมัน35อ๋อต้องไปตีตัวหนึ่งก่อนเนาะไป เพราะว่าถ้าเป็น human นะครับเป็นมนุษย์ธรรมดาก็คือว่า เราจะเป็นหลังจากที่เราอุ้ยชิปหายแล้ว ชิปหายแล้ว <laughs> อะไรวะตกน้ำนี่ไงยอมเสียสละก็ได้โดโอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าผมต้องการเปลี่ยนผลปีศาจอยู่ดีฮะถ้างั้นเดี๋ยว part นี้เอาเลยดีกว่าเนาะ จัดไปพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปหากล่องเลยดำน้ำแล้วไปครับผม มีบล็อกไหมมี8บล็อกใช้ได้เดี๋ยวเราจะไปตะลุยหากล่องเลยครับเพราะว่าเรามีตั้ง15 key เนาะจัดไปอุ้ยแต่ได้หมวกขอหมวกหน่อยจ้าน้องหมวกจ้าอุ้ยหมวก Ender Chest ด้วย กำลังอยากได้ <laughs> หมวกอะไรเนี่ยขอหมวกอีกทีโอ้โหหมวกอะไรวะเนี่ย ไอ้นิ้วเราบุกยังอ๋อบุกแล้วฮะเดี๋ยวผมดู minimap ก่อน อุ้ยตรงนู้นมีดาวดวงใหญ่ด้วยอะ ไหนวะ นู่นไงนู่นไงโอ้โหหลายดวงไอ้ตรงนู้นก็มีเรือครับหนึ่งลำฮะเราบุกหรือยังเอ่ยยังไม่น่าจะบุกเนาะ ไปเดี๋ยวไปดูข้างๆก็ได้ถ้าผมบุกแล้วก็คือว่ามันก็จะไม่มีรอยเจาะครับ ไหนดูซิมีรอยเจาะหรือเปล่าโอ้โหไม่มีอย่างนี้เสร็จโจดิฮะ มาเว้ยโจรสลัดเจลไทยบุกแล้วกลุ่มโจรสลัดแต่มีคนเดียว <laughs> เป็นกลุ่มโจรสลัดนะแต่มีคนเดียวเอาชิบหายแล้วทำไมวะเราเลือกอะไรชิบหายแล้วเราเลือก pirate นี่ว่าเอาแล้วเอาแล้วท่านผมขอเปลี่ยนก่อน <laughs> เปลี่ยนก่อนนะจ๊ะเปลี่ยนก่อนนะจ๊ะ เราเป็นพวกเดียวกันปะ พวกเดียวกันมันต้องไม่ทำร้ายกันปะอุ้ยเดี๋ยวทำไมมันแบบว่าจะบวกอ่ะอุ้ยนี่ไงนี่ไงมันเกิดการเมาเหล้าอยู่เดี๋ยวตีก่อนตีก่อนตีก่อนเรียบร้อยครับผม นี่ไงได้กล่องแล้วกล่องเงินด้วยเยี่ยมยอดเยี่ยมเยี่ยมอุ้ยตรงนู้นอะไร ชิดเคเรือโจรสลัดปะโอ้โหอุ้ยนู่นเรืออะไรเนี่ย <laughs> มันบั๊กวะ โอ้ยนู่นครับน่าจะเป็นเรือบั๊กนะฮะเรือบั๊กก็เสร็จโจสิจ้า จุมโจสลัดเป็นไงมันเรือบั๊กนี่หว่าเรือบั๊กเรือบั๊กฮะ <laughs> นี่เลย คือว่าเป็นโจรสลัดอย่างนี้มันทำร้ายเราแน่เลยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเดี๋ยวโอ้ยกัปตันไม่โหดด้วย กัปตันกัปตันกัปตันโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเอ้ยเอาเหรอเอาเหรอ ขอหน่อยนะจ้าพี่ขอกล่องหน่อยจ้า เดี๋ยวอย่างแรกต้องทุบ spawn ก่อน โอเคเปิดกล่องเอาอะไรอุ้ยเดี๋ยวพี่ชิบหายแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย สองตัวเลยเหรอเราแม่งไม่ได้เก็บของเลยเมื่อกี้แบบมาด้วยความเร่งรีบมากเลย มีอะไรให้ปะเอานี่ไปเอานี่ไปเอานี่มาแล้วก็เอาอะไรดีไปอะเอาอะไรดีไปวะเอา นี่แหละไปแล้วเพ่นครับผมอุ้ยอันนี้แหละอันนี้แหละบุกเลยบุกเลย เอ้ยเอ้ยชอบบุกอุ้ยมาเหรอมาเหรอฮะมาเหรอฮะเอ้ยเอ้ยชอบนี่ชอบ นี่ชอบยุ่งจริงอ่ะเราเป็นทหารเรือ มาฮะเอาเรือบักอีกแล้วเหรอมันจะบักอุ้ยเดี๋ยวเรือกัปตันด้วยเรือกัปตันต้องมีกล่องของดีอุ้ยไปเจาะข้างแล้วว่ะอย่างนี้ไม่ไหวครับถ้าเจาะอย่างนี้ไม่น่าจะรอดว่ะ โอ้ยทางนี้ไงทางนี้ไงทางนี้ไง จึ๊บ อุ้ยน่าจะบักตรงนี้น่าจะบักฮะ วางได้ปะวางได้ปะโอเคอุ้ยอย่ามายุ่งสิน้อง ไปเจาะเรือมันดีกว่าโอ้โหเวลเราต้อง28แล้วเนาะ เอามันติดบั๊กอะไรเนี่ยทุบแม่งเลย <laughs> โอ้ยทุบได้เหรอโอ้โห โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหแม่งโดนตีแบบอะไรไม่รู้เนี่ยไปครับเราบุกเรือสองลำนี้แล้วนะฮะ แล้วก็ทำไมผมเห็นแวบๆว่าอีกเรือลำหนึ่งตรงนี้เหรอ ตรงนี้ก็บุกแล้วนะ เฮ้ยทางไหนวะ อ๋อทางนี้ก็บุกแล้วครับโอเคเดี๋ยวไปทางนี้นึงดีกว่าเนาะ แล้วบ้านเราโอ้โหออกจากบ้านมา300กว่าเมตรแล้วฮะ รู้สึกว่าตอนนี้เราจะได้เท่าไหร่ผมดูแป๊บนะ3กล่องฮะเป็นกล่องเงินหมดเลย จัดไปเดี๋ยวผมขอทิ้งของที่ไม่ต้องการก่อนนะเอาอะไรดีวะไม่ต้องการเอากระสุนออกไปเนาะอุ้ยมันมืดมืด นู่นไงเจออีกลำแล้วฮะเป็นเรืออะไรกองทัพเรือปะ เยี่ยมกองทัพเรือฮะโอ้โหกองทัพเรือนี่มันดีจริงๆเลยอะเราจะได้ไม่ต้องต่อสู้กับไอ้พวกกองทัพเรือนะแม่งมันโหดมากเลย เดี๋ยวข้างบนนู้นมีดาวด้วยเดี๋ยวค่อยบุกดาวนะ part นี้เราต้องการกล่องเยอะๆเลยครับประมาณสัก15กล่อง14กล่อง14กล่องเราเปิดไปแล้ว1กล่องเนาะ จัดไปโคบี้ปะฮัลโหลโคบี้ตี spawn มันออกก่อน เอ้ยได้กล่องทองแนะไม่เป็นไรครับผมโอเค เดี๋ยวดูกันก่อนนะทั้งหมดเท่าไหร่เดี๋ยวดู map ก่อน map โหตรงนู้น ไม่มีเลยเหรอวะขออีกสักนิดนะจ๊ะ อยากได้กล่องเยอะๆโอ้โหนู่นอะไรเนี่ยไททันไม้เหรอ ผมจะเรียกมันว่าไททันไม้แล้วกันครับ ไอตัวนี้ถ้าเราโดนมันตีแม่งกระเด็นเลยแต่มัน drop เหรียญเยอะว่ะจะเอาอ่ะผมจะเอาเขาจะเอานะอุ้ยชิบหายนี่ไงเรา drop ไม้ไม่ drop เหรียญแล้วเหรอ drop ไม้แทนโอ้โห32โอเค32ครับดีปะวะ เดี๋ยวครับแม่งเลยโอ้โหรู้สึกของจะเต็มเนาะ64โอเคได้อยู่เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปต่อนะเอาไปต่อเรือโอ้โหตรงนู้นนู่นไงดับน้ำปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เจอแล้วจ้า โอ้ยอย่างนี้มันจับแมวโอ้ยนู่นเนี่ยมันเป็นฝูงเลยเลยเต็มเลยฮะ เจาะข้างๆนี่แหละดีสุดแล้ว ขอดีๆหน่อยนะอยากเจอชูบ้างอะไอสนิมครับกินผลที่มันเป็นสนิมอะเราเจอแต่โคบี้อะผมแบบเบื่อโคบี้แล้วอะ อยากเจอชูโอ้โหกล่องของเงินอีกเหรอเอ้ยเซ็งเลย นู้นดีกว่าเรือลำนู้นดีกว่าเฮ้ยตรงนู้นวิหารอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอไปชมวิหารก่อน อุ้ยตรงนู้นก็มีเรือด้วยฮะเดี๋ยว ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ใจเย็นๆน้องโหแล้วมันมืดแล้วด้วยอะไรเนี่ยเพิ่งมาบวกแป๊บเดียวเองจะมืดแล้วเหรอ นะจ๊ะขอนี่ไงครับชูเจอละชูละ นี่ไงไอ้สนิมฮะ มันไม่ทำอะไรเราหรอกเนาะ ทิ้งดิไม่เอานี่ครับชูก็คือเป็นกินผลสนิมไปนะครับ มันเหมือนทำให้ดาบโซโรพังไปแล้วรอบหนึ่ง สนิมกินอะเอาง่ายๆเนาะ เดี๋ยวต้องถือท็อตก่อนเพราะว่าตอนนี้จะมืดเอา โอ้โหนี่เราห่างบ้านมา500กว่าเมตรแล้วคืนนี้เราต้องหาที่ค้างแรมข้างๆนี้แล้วเนาะแล้วเราจะยึดเรือดีปะเนี่ยเดี๋ยวโอ้ยตรงนู้นก็มีเรือด้วย เอาแล้วเดี๋ยวผมขอเจาะก่อน อันนี้อะไรเนี่ยโคบี้แล้วเหรอโหน่าเบื่อเอ้ยกล่องทองแดงอีกแล้ว มันจะเซ็งอะไรปานนี้ ไหนขอดิเฮ้ย ไม่เอากล่องเอาจะเอากล่องนี้ เอาเดี๋ยวที่ขุดเพชรอย่า เอาไหนทิ้งดีวะไหนทิ้งดีวะโอ้โหไม่น่ามาเยอะเลยเรา ไหนที่ขุดเพชรเข้ายัง เข้าได้ฮะจัดไปเดี๋ยวไปหาที่นอนก่อน ตรงนี้ดีปะอุ้ยตรงนี้เจอเอลซ่าใช่อีเอลซ่าอุ้ยไม่ใช่นี่หว่าคิดว่าเป็นอีเอลซ่า <laughs> เรียกซะเสียเลย โอ้ตรงไหนดีครับโอ้โหแล้วตรงนู้นอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะมันเขตทะเลทรายนี่หว่า โหร้ายจริงๆแล้วไปตรงนี้เลยฮะนั้น ขออีกสักกล่องสองกล่องกันนะขอได้เปล่า เดี๋ยว อันนี้มันเรือใครอ่ะโอ้ชูอีกแล้วชูมันต้องมีของดีให้พี่สิ นี่ไงเรากล่องทองแดงอีกแล้ว <laughs> ไม่เอาได้ไหมทองแดงอ่ะเซ็งเลย เดี๋ยว แบบของมันเต็มมากไม่ได้เอา Ender Chest มา เดี๋ยวครับแม่ง Ender Chest เลยอะไรเนี่ยโอ้โหชิบหายแล้วตีไม่ได้ปะตีได้ปะ โอ้โหไม่ได้ด้วยไม่ได้ด้วยไม่ได้ด้วย skill ก็ไม่มี skill ไม่มีอย่างนี้ต้องมุดน้ำหนีดิฮะ โอ้ยมันต้องใช้ท่าอย่างเดียว ตรงไหนจะมีอีกหรือว่าเรากลับบ้านดีปะวะเดี๋ยว อุ้ยอย่าเพิ่งมายุ่งสิเธอ โอ้ยเดี๋ยวกดตัวที่ดู minimap ก่อนมีอีกปะ ขออีกสักแบบกล่องทองอะเราออกมายังไม่ได้กล่องทองเลยโอ้ยนี่ map ไม่โหลเลย <laughs> ผมว่าเราต้องหาที่ค้างแรมตรงนี้ด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวหาที่ค้างแรมก่อน ค้างแรมตรงนี้ดีไหมเออเฮ้อ ไปเดี๋ยวค้างแรมตรงนี้เลยแหละ หรือว่าเราจะกลับบ้านดีป่ะ เอาไงดีครับเรากลับบ้านดีไหมหรือว่าเราจะค้างแรมตรงนี้ดีโอเค เดี๋ยวผมค้าเป็นโต๊ะคราฟก่อนนะ จัดไปโต๊ะคราฟครับเดี๋ยวผมจะทิ้งอะไรดีที่เราไม่ต้องการใช้ทิ้งนี่ครับเราคราฟโต๊ะคราฟดีกว่าเนาะ นี่ไงโอเคปักทอสสักนิดครับแล้วก็คราฟเป็นเตียงเนาะ เดี๋ยวเราจะนอนค้างนี่ครับสักหนึ่งคืนนะฮะจัดไปตรงนี้แหละ คงไม่มีตัวอะไรมานะ <laughs> นอนท่ามกลางดวงดาวดูนี่เดี๋ยว ดวงดาวทั้งนั้นเลยแหละ ไปเดี๋ยวเราทิ้งไออุปกรณ์ ทุกอย่างไว้นี่แล้วเพราะว่าเราอยู่บ้านเราก็มีเยอะเนาะเดี๋ยวผมจะออกเดินทางต่อฮะเราตอนนี้เราได้มาทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย1 2 3 4 5 6 7 8เอง ต้องหาอีก7นะฮะ อุ้ยอย่ามายุ่งอุ้ยเปลี่ยนผิดอาวุธจ้า นี่ไงมัน Charger สีฟ้าด้วยโอ้โหแล้วเนี่ยครับน้องหอยทากอะฮัลโหลคุณหอยทาก ไม่ใช่แหละเดี๋ยวกินอาหารก่อนเงียบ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  อ๋ออร่อยจริงๆเลยอาหารเสียดายอะค่าธุรกิจผมบั๊กเป็นเท่าไหร่วะเนี่ย42ฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหาใหม่ได้เนาะ เดี๋ยวเราจะหา ขอไอเนี้ยกล่องทองสักกล่องสองกล่องเถอะอยากได้มากเลย ผลสายโลเกียมันอมตะไงมันไม่มีอะไรสามารถโจมตีเราได้ครับยกเว้นไอตัวในนรกนะ <laughs> ไอ้นั่นเป็นข้อยกเว้นครับตัวหนึ่งนะครับก็ติดสถานะที่เราแบบตีแล้วเข้าได้นะ เดี๋ยวข้างบนนี่มันเกาะอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะโอ้มันเขตไอ้นี่แล้วเหรอนู่นไงนู่นไงหรือว่ามันเดินอ้อมบ้านปะไม่ใช่ โอ้ตรงนี้เธอขอสักลำเถอะนะ เฮ้ยเราต้องออกไปนู่นปะตรงอ่าวปะไม่ใช่แบบออกมาเข้าฝั่งดิเข้าฝั่งมันก็ไม่ค่อยมีหรอกเนาะ จัดไปครับตรงอุ้ยออกจากบ้านกี่พันเมตรแล้ววะเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยหายเหรอเดี๋ยวนะบ้านเราอยู่ทางไหนอะ เฮ้ย เดี๋ยวหรือว่ามันไกลเกินเอาไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่ใช่นะเดี๋ยวดูก่อนเฮ้ยเดี๋ยว มันกดยังไงวะเนี่ย เฮ้ย นี่โฮม มันอยู่ฝั่งไหนอะโหบ้านหาบ้านก่อนโอ้โห ดูนี่ดิดูบ้านกับเราแม่งคนละฝั่งกันเลยเว้ย โอ้ยโคตรไกลจากบ้านนะสงสัย minimap บอกว่า พี่เอ็งจะไปเยอะอุ้ยอะไรนั่น Charger สีเหลืองหรือว่าเป็น king ของมันโอ้ยเดี๋ยวผิดตัว นี่มันกองทัพเรือเนี่ยว่ะอุ้ยนู่นไงภูเขาไฟปะ ใช่ภูเขาไฟปะ โอ้โหนี่มันออกผจญภัยแบบโอ้ฮามากเลยนู่นไง โอ้โหตรงนี้ครับเป็นเขตอะไรหรือเปล่าเขตหิมะแล้วหรือเปล่าฮะใช่ไหม นู่นไงแต่หิมะยังไม่ตกนะตอนนี้ก็ยังเป็นธรรมดาโอ้โห pumpkin ก็มีด้วยแล้วนั่นมันตัว <laughs> อะไรทอเทเดอร์อ่ะอุ้ยนี่ไงเรานี่อุ้ยนี่ไงเราแล้วมันตัวนี้อะไรยูซ่าอุ้ยอย่าเพิ่ง ขอ drop เนื้อ drop เนื้อป่ะ drop เนื้อป่ะเอ้า drop เนื้อครับ drop เนื้อฮะกินได้ป่ะกินได้ป่ะ กินไม่ได้หรอกเนาะต้องไปย่างก่อนไหม ดูซิมีอะไร trade บ้าง โหไม่เอาอ่ะมีแต่หมึกอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปทางนู้นกันต่อฮะขอกล่องอ่ะขอกล่องทองสักกล่องหนึ่งพอได้ละ กินไม่ได้ด้วยฮะสงสัยต้องไปเผาก่อนนะ เงียบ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 เนื้อชิ้นสุดท้ายของเราก็หมดไปแล้ว <laughs> ตอนนี้ดูเลือดผมนะครับประมาณเท่าไหร่ไม่รู้อะ40เอ้ยฮะเดี๋ยว <laughs> โอ้โหไอตัวนี้มันโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดุบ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 จุบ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 เอ้ยเอาอะเอาเว้ยเอาเว้ยโอ้โหต้องมาดวลอะ ชอบดวลใช่ไหม นู่นก็มีอะไรเนี่ยเอ้ยตัวสลัดใช่ไหมโอ้โหสองตัวเลย <laughs> มันยืนซ้อนกันแม่งโอ้โหโคตรฮาเลยครับเดี๋ยวตรงนู้นใครเหรอใช่พี่หรือเปล่า นี่ไงเรานี่ไงเรา นี่ไงเราเป็นไงล่ะเนี่ยไม่เข้าไม่เข้าดิไม่เข้าดิเอ้ยมัน drop อะไรด้วยเดี๋ยวนะ คงไม่มีอะไรหรอกมั้งโอเคครับ เดี๋ยวก็เดินทางกันต่อโอ้โหเป็นไกลมากเลยสงสัยจะหมดแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับบ้านเลยดีกว่าไปทางไหนวะบ้านเราทางนี้ปะทางนี้ปะ ดำน้ำบุ๋ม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 ทางไหนดีอ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้ บ้านเรานะครับอยู่ทางนี้เอ้ยตรงนี้เอ้ยบุกยังวะ ยังไม่บุกเนาะยังไม่บุกยังไม่บุกเว้ย เดี๋ยวขอไม้ก่อนขอไม้ก่อน ยังไม่บุกยังไม่บุกโถเอ้ยเราไม่เห็นเรือลำนี้ได้ยังไงอ่ะหรือว่าเราบุกแล้ววะเหมือนจะยังนะ ยังยิงด้วยฮะขอกล่องเงินก็ได้กล่องทองไม่มีหรอกเรืออย่างเงี้ยฮะแต่ขอเป็นกล่องเงินแทนจะได้หรือไม่ ได้ไหมโอ้ยทุบสปาเอ้าบุกไปแล้วเหรอเฮ้ยทำไมไม่มีกล่องอ่ะเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวมันบั๊กหรือเปล่า อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยให้กันก็ไม่ได้ใช่ไหม หรือว่าเมื่อกี้มันบั๊กปะ เอ้ยนี่ไงอีก1 กิโลบ้านเราก็จะถึงแล้ว โถเอ้ยอุตส่าห์เสียเวลาขุดนะเนี่ย ถ้าเป็นตรงนี้แหละชูเว้ยชู นี่ไงกล่องเงินฮะกล่องเงินโจด มันแจ่มจริงๆเลยอะเฮ้ยนู่นไงอีกลำหนึ่งปะ นู่นน่าจะยังไม่บุกฮะเดี๋ยวเรากลับบ้านไปทางนี้แหละ900กว่าเมตรฮะมันต้องแบบเจอสักลำหรอกเนาะ พายบุกยังวะบุกยังวะยังไม่บุกด้วยเสร็จแล้วแหละเสร็จแล้วแหละ ทุบทุบทุบอุ้ยอุ้ยใครมันขุดรูไว้ตรงนี้หรือว่าเราบุกแล้ววะยังเว้ย จัดไปขออุ้ยกล่องเงินด้วยกล่องเงินเสร็จเราสิทิ้งอะไรดีอะทิ้งขนนกดีกว่านะ เฮ้ยอะไรเนี่ยมันติดอะไรเนี่ยทุบปอกแม่งเลย หลบไปสิโคบี้ถ้านายไม่หลบเลยโดนฆ่านะ โคบี้บอกว่าฉันไม่หลบอ่ะน่าจะเอาเหรอลูฟี่เอาไม่ใช่เราคือเจลไทยนะไม่ใช่ลูฟี่เอ้ยหมวกใหม่ปะหมวกใหม่หมวกใหม่เว้ย ขอหมวกหน่อยจ้า ขอหมวกเราเป็นนักชอบหมวกเนี่ย นะครับอีกประมาณ800เมตรเราจะถึงบ้านเราแล้ว โอ้ตอนนี้รู้สึกว่าเราได้กล่องเงินมา1 2 3 4 5ครับโอ้โห5กล่องครับเราจะต้องได้ผลสายโลเกียก็ได้นะเป็นผลโมคุโมคุฮะอยู่ในกล่องนี้ด้วยเป็นผลควันครับถ้าดีหน่อยก็เป็นผลกุระฮะถ้าดีอีกนิดก็คือผลของทัฟก้ารอนะฮะเป็นผลโอเปโอเปฮะจะเป็นผลที่สุดยอดมากอะ ถ้าเราดวงดีนะ5กล่องขอให้ได้สักกล่องเฮ้อะ ไม่แน่นะเว้ยคราวนี้เล่นคนเดียวมันอาจจะดวงดีก็ได้เฮ้อ แล้วก็มีคนบอกนะว่าถ้าเป็นมนุษย์เงือกแล้วเปิดไม่ได้เดี๋ยวเป็น human ให้ดูก็ได้มันจะต่างกันไหมเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เชียดเค นี่มันก่อเหตุเว้ยโอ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 ้ยเอ้ยนี่มันก่อเหตุเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันก่อเหตุเอ้ยเจอก่อเหตุเว้ย เอ้ยเดี๋ยว mark map ไว้ก่อน mark map ก่อน อุ้ยมันก่อ โอ้มันโชคดีอะไรสักขนาดนี้นี่มันก่อเหตุเว้ย ใฝ่ฝันมานานแล้วว่าอยากเจอก่อเหตุในชีวิตอะ อย่างนี้มันต้อง mark แบบไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวกดตัวอะไรวะ กดว่า MR ครับเป็นก่อเหตุ นี่แหละโอ้มันสุดยอดมันสุดยอดสุดเสียจริงเลยอะ อุ้ยเดี๋ยวเราค่อยกลับมานะน้องวัวเห็ดเอ๋ยพี่ขอกลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะเข้าใจไหมเข้าใจปะ เข้าใจปะโอ้จะเอาหน้าชน <laughs> ทำไมเมื่อกี้เราเดินผ่านมาเราไม่เจอสงสัยเราจะไปผิดทางนะฮะอุ้ยหมวกใหม่ปะ หมวกใหม่จริงๆด้วยโอ้โหโอ้ยหมวกหมูเว้ยอาจจะมองไม่เห็นนะฮะขออภัยนะ ตุย อุ้ยแบบสุดยอดอะวันนี้ครับผม มันเกาะเห็ดมันอยู่ตรงนี้เองอะอ๋อมันเป็น map ไม่โหลดไง map ไม่โหลดมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยโอ้ยตรงนี้ก็มีเรือด้วยเสร็จพี่แหละน้อง ขอสักกล่องเนาะอุ้ยเดี๋ยว กล่องทองแดงอะเอาไปก็ได้เอาไปก็ได้เอาไปก็ได้ขอเนาะขอ เราจะเอาอะไรทิ้งดีเอาอะไรทิ้งดีวะเนื้อนี่ก็แล้วกันเนาะ นี่ไงน่าจะพอแล้วฮะเดี๋ยวผมจะรีบกลับบ้านเลยเนาะ ไปดำน้ำบุ๊บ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  เฮ้ยไม่น่าเชื่อเกาะเห็ดนี่มันแจ่มแมวจริงอ่ะเดี๋ยวจะย้ายบ้านมาดีปะวะเป็นเกาะของเจลไทยเลยฮะเราจะเป็นสี่จักรพรรดิเลยโอ้โหคลองทั้งเกาะหนึ่งอ่ะเขามีเกาะเงือกกันใช่ไหมนี่อะไรเรามีเกาะเห็ดแทนด้วย เฮ้ยมันอยู่แบบ แค่อยู่ตรงหน้าบ้านเราเองอ่ะสุดยอดมากเลยโอ้โหแต่อันนี้แม่งเสียดายกล่อง <laughs> เสียดายกล่องทองชิบหายเลยอุ้ยเอลซ่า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 โอ้ยเอลซ่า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 โอ้โหชิบหายแล้วอุ้ยแม่งไม่เอาเฮ้ยไม่เอาเฮ้ยอุ้ย ไม่เอาเลยครับขอโทษ โอ้โหอะไรเนี่ยเจ๊เออันนี้จะฆ่าผมอย่างเดียวเลยเหรอเจ๊ไปเราเป็นเงือกแล้วเนาะเข้าทางใต้บ้านก็ได้นี่เราโอ้ย วันนี้มันเป็นวันอะไรกันเนี่ย เจอทั้งกดเกาะหกเกาะหงเกาะเห็ด สุดยอดจริงเลยอะ โอเคครับมาสรุปกันก่อนว่าเราได้กล่องอะไรบ้างไปไปไปเก็บของที่แบบไม่ต้องการใช้อ่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวนอกรอบผมค่อยมาจัดเนาะ นี่เลย ตอนนี้ครับได้กล่องเงินมา 1 2 3 4 5ครับ แล้วกล่องทองแดงมา 1 2 3 4 5 6 ครับ เป็น 11 กล่องนะฮะ เดี๋ยวเราจะเปิดเลยดีไหม เปิดเลยดีปะ เอาไง เอาไง เปิดเลยดีปะเปิดเลยปะเปิดเลยปะ เปิดเลยปะเปิดเลยปะเอ้ย เปิดเลยก็ได้ครับผม เดี๋ยวจะเสียเวลาเนาะ ไปกล่องแรกเลย สลับกันดีไหม เปิดเลยฮะหุยบัง เปิดอันนี้ก่อนหุยโฮโลอ่ะ เฮ้ย ชิบหายแล้วถ้ามันกล่องเงินได้บ่อยๆแล้วมันจะซวยเอาปะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเปิดก็ได้ เปิดก็ได้ เปิดเลยก็ได้ เออ เอ้ย โอ้โหมันได้ผลเยอะมากเลย เออ กล่องเงินมั่ง กล่องเงินมั่ง ให้กล่องเงินไม่ได้เลยเหรอ เช่น <laughs> กล่องเงินได้ซุปปะครับกับจิกินะครับ แล้วก็ โอ้ย อะไรวะเนี่ย ส่วนกล่องทองแดงครับ ได้สุเกะมาครับ แล้วก็โนโระครับ สุเกะ เดี๋ยวผมบอกก่อน ผลอะไร สุเกะก็คือผลไอ้นั่นอ่ะ ผลล่องหนครับ โนโระ โนโระก็คือผลหนืดอ่ะ ผลหนืดนะครับ <laughs> บาเน่ผลสปริงครับ แล้วก็บาเน่อีกผลหนึ่งเป็นสปริง2ผลแล้ว โนโระ โนโระครับ ผลวิญญาณอ่ะ ของไอเด็กผีอ่ะ เพโลน่าฮะ โบมูโมมูครับ ผลบอมนะครับ ผมมิสเตอร์ไฟนะ โอเค เก็บก่อนเลยดีกว่า โอ้โห ส่วน2ผลนี้ครับ ผลจิกิ จิกิครับ เป็นผลของฟูจิโทระครับ สุดยอดเหมือนกันนะ ผลซุปปะครับ เป็นผลของพลโทอะไรไม่รู้อะลืมชื่อไปแล้วอะที่มันสามารถจับมาโก้ในสงครามมารินฟอร์ดฮะ ถ้าใครดูเนาะ โอเค วันนี้ครับก็เหลือ3 key ครับ แล้วก็ใครอยากดูต่อว่า part หน้าไอพี่ทำอะไรบ้างอะเดี๋ยวพี่ก็จะทำให้เนาะ เดี๋ยว part นี้ก็ต้องจากลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดแชร์ด้วยว่ากดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะ ให้ช่องของพี่ครบ 100,000 subscribe ไวๆนะครับ ก็ฝากน้องๆทุกคนด้วยแหละ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ในเนี่ย กดไลค์ในเฟซด้วยนะ แล้วก็กดติดตามใน Google Plus ด้วยฮะ ดูใต้คลิปนะจ๊ะ วันนี้ครับก็ต้องจากลาเพียงเท่านี้ก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม โอเคครับผมไปครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อน คุณชอบคลิปนี้ใช่ไหมนะครับ อย่างแรกเลยครับ ถ้าคุณอยากติดตามผมนั่นแหละ ใครเล่นในโทรศัพท์นะ กด search เลยฮะ TaiGn Channel แค่นี้ครับ แล้วก็ไปที่ Channel ของผมเลยครับ เสร็จแล้วเห็นปุ่มฝั่งขวาไหมฮะ กดเลยครับ แค่นี้คุณก็ได้รับการแจ้งเตือนจากวิดีโอของผมเลยแหละครับ แล้วก็อีกอย่างครับ เข้าไปที่แถบที่ว่าวิดีโอ จากนั้นไปดูคลิปล่าสุดนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนคนที่เป็นในคอม กดติดตามด้วยครับ มองไปทางขวากดไลค์ แล้วข้างล่างนะครับ อย่าลืมกดแชร์ด้วยล่ะ คอมเมนต์อะไรอะไรก็ได้ครับ หรือกดโพสต์ที่ Facebook แค่นี้คุณจะได้รับข่าวสารของผมแล้วล่ะ